แตงโมช่วยลดน้ำหนัก สามจุดห้า กิโลกรัมใน ห้า วัน แตงโมช่วยลดน้ำหนัก สามจุดห้า กิโลกรัมใน ห้า วัน สามจุดห้า กิโลกรัมใน ห้า วัน ต้องกินยังไงอ่านเลย หลายคนคงเหนื่อยกับการลดน้ำหนักครั้งแล้วครั้งเล่า ที่ไม่ได้ผลสักที วันนี้เรามีเคล็ดลับการกินดีๆมาฝากค่ะ เพียงคุณมีแตงโม คุณก็สามารถลดน้ำหนักอย่างชิวๆเลยละ สูตรลดน้ำหนักด้วยแตงโม เป็นที่นิยมอย่างมากในต่างประเทศ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก รับรองว่ากินได้ทุกวันแน่นอน โดยระยะเวลา ห้า วันนี้ อาหารต่างๆ ภายในสูตรแตงโม จะช่วยรักษาปริมาณของโซเดียมในร่างกายคุณ และกำจัดส่วนเกินในจุดต่างๆ ออกจากร่างกายคุณไป วิธีการกินคือ หนึ่ง เช้า ข้าวโอ๊ต หนึ่งถ้วย และชีส หนึ่งแผ่น สอง ของว่าง แตงโมครึ่งกิโลกรัม สาม กลางวัน เนื้อปลา วัว หรือไก่ หก ออน และสลัดผัก หนึ่งจาน สี่ เย็น แตงโม หนึ่ง กิโลกรัม ต่อน้ำหนักตัว สามสิบ กิโลกรัม ลองไปทำกันดูนะคะ เพียงแค่ ห้า วัน กับสูตรแตงโมง่ายๆ ก็ช่วยลดพุงคุณได้แล้ว คำเตือน สูตรลดน้ำหนักนี้ไม่เหมาะกับคนที่เป็นนิ่วในไต เบาหวาน หรือคนที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับตับอ่อน และหากคุณเริ่มทำตามสูตรนี้แล้วรู้สึกไม่สบายตัวก็ให้หยุดทำทันที แต่ถ้าหากสบายตัวดีก็ให้ทำไปจนครบกำหนด อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ